สวัสดีจ้า เช้าวันอาทิตย์ ได้เวลามาให้ข้าวไก่แล้วพี่น้องเอ๋ย ตื่นเช้ามาก็มาทำหน้าที่ของเรา มาให้ข้าวไก่ พ่อบ้านไปทำงานแล้วพี่น้องเอ๋ย อันนี้หน้าที่ของยาย ให้ข้าวไก่ทุกมื้อทุกมื้อพี่น้อง ชีวิตประจำวัน เอาให้ข้าวไก่แล้วก็ วันอาทิตย์หลานมาสายมื้อนี้ มาอยู่ตอนบ่ายไปแล้ว วันอาทิตย์ไปรับจ็อบลูกก็ได้ บ่หยุดจักมื้อ ย้อนความบ่มี ย้อนหาเงินหาทอง วันอาทิตย์ก็ยังไปรับจ็อบอยู่ ลูกชายก็ได้ ยายก็เอาหลานได้ รับจ็อบกับสองผัวเมียเขาแล้ว เขาเฮ็ดงาน เขาเฮ็ดงานเหมา เหมาต่อเติมเฮ็ดสองผัวเมียเลยพี่น้อง เอาลูกน้องมาเพิ่นเฮ็ดบ่ถืกใจ มือค้านมือดุ ลูกน้องก็ได้ มือใดค้านก็ใส่ก็บ่ติง โอ้ ปานนั้นมาเป็นลูกน้องเขาเนาะ ใส่บ่ได้เขาสูนซั่นติ มาเป็นลูกน้องเขาเพิ่นหัวแข็ง เขาจ้างเจ้า เขาสั่งหยังก็เจ้าต้องเฮ็ด เจ้าเป็นลูกน้องเขา สิมาหัวแข็งใส่เขาบ่แม่นแนวเนาะ เจอบักมอมแมม เขามาให้ข้าวไก่ข้างนอกพี่น้อง เจอรถตำแหน่งยาย รถประจำตำแหน่งนะ ของยาย ยายดาวเอง ดาวเอง เฮ็ดเองเบิด มันขี่ง่ายนะ บ่ง่าย เฮามอเตอร์ไซค์สองขาดอก สามขามันบ่ล้ม ขี่มอเตอร์ไซค์นะ เอามาให้ข้าวไก่ข้างนอกสวน สวนยาย ขังไว้ข้างนอกนำ ไก่ก็หลาย มีแต่ไก่ตี มีแต่ไก่ตีพ่อบ้าน ต้มได้ก็ต้มแต่ไก่แม่พี่น้อง ไก่ผู้เพิ่นเอาไว้ตี บ่เห็นเก่งเทื่อดอก ขายก็ตัวละ 1,000 เขาไปขายเป็นตัวละหมื่น ตัวขายเป็นตัวละพัน ฮอดบ่ได้ราคาข้าวเปลือก ข้าวเปลือกก็แพงแพง ซื้อไก่ยังมาต่ออยู่ ขาย1,000จะได้500โอ้เดี๋ยวได้ก็ไปเลี้ยงเอา เขาเลี้ยงเปลืองข้าวเปลืองน้ำใช่ จะได้ถือกับไปเลี้ยงเอาเลยไก่ตี พืชผักสวนครัวยาย ผักหอมพอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยปลูกผัก บ่ได้ค่อยซื้อ บ่ได้ค่อยซื้อดอกผัก ซื้อแต่ หมูหั่นแหละ ซื้อแต่อาหารที่เราอยาก ผักบวบกับผักบักใหญ่มันจะแกงหน่อไม้ใส่มะเลียง แกงหน่อไม้อร่อยอร่อยเลยจ้าเพื่อนเพื่อน บวบนี่เห็นบ่เห็นเพิ่นบ่เลย แก่แล้ว ผักหอมตะไคร้มีเบิด หอมซีหวาน กำลังงามพี่น้องผักหอมซี กวบไว้ได้บ่กวบไก่ละกิน ไก่มาละ ขอซุ่มกวบไว้ละ ถ้าเราบ่ทานไก่ละ คลิปนี้จบแค่นี้เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย